ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดครับที่เรียกได้ว่าตะลึง74ชาติเข้ามาขอดูความจริงจากไทยที่เรียกว่าตะลึงกันเลยทีเดียวครับขนลุกขนชันเมื่อ74ชาตินั้นเข้ามาขอดูความจริงจากประเทศไทยเราซึ่งงานนี้เนี่ยเ,เราชนะขาดไปแล้วกับเวทีโลกเพราะการที่เราได้เชิญแล้วทั่วโลกเขาตอบรับเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราการตีความจริง ในการพูดแต่ละช็อตในการพูดแต่ละเรื่อง แตกต่างจาก่าเขมรนครับที่เชิญไปเนี่ยเป็น 10- 20 30ประเทศแต่มาจริงๆเนี่ยไม่ถึง10ประเทศด้วยซ้ํายังรวมไปถึงเพื่อนแท้มิตรแท้มาเจอกันมาช่วยกันในยามลำบากครับล่าสุดทูตทหารของเวียดนามเนี่ยมาตั้งแต่การหยุดยิงวันแรกแล้วยังไม่กลับเลยครับซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับแม่ทัาพปาที่2ของไทยเราในเรื่องของความร่วมมือกับทางการทหารและก็กระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟนยิ่งกว่าเดิมโอ้โหงานนี้ขนลุกจริงๆนะครับเวียดนามเขาไม่ อะไปไหนก็โจที่จะช่วยไทยในการสอยขมิญด้วยเพราะว่ามันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างแน่นอนโดยเรามาเริ่มจากล่าสุดกันก่อนนะครับกับทูตทหารของเวียดนามครับที่ได้เข้ามาพบปะกับกองทัพบกของไทยเราอีกแล้วนะครับอย่างที่บอกเวียดนามเนี่ยเป็นชาติแรกเลยครับที่หลังจากประกาศหยุดยิงกับขมิญปั๊บเนี่ยก็ขยับขยายก็เหมือนขยับและก็มาจับมือทางการทูตกับเราเป็นชาติแรกเลยแล้วก็จะมีญี่ปุ่นจะมีจีนซึ่งล่าสุดครับฝั่งของเวียดนามเนี่ยเขา งเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับฝั่งไทยเรานะครับก็มีการประชุมประเมินสถานการณ์ด้วยและรอผลก,กลารเจรจา GBC กับทางฝั่งฝั่งคาเมนที่จะประชุมกันในวันนี้นะครับพร้อมร่วมหารือกับทูตทหารของเวียดนามและก็มีการแจกเหรียญพระหูระมานด้วยซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพลโทบุญสินพัดกลางครับหรือว่าแม่ทัพภาคที่2ของไทยเรานั้นต้อนรับพันเอกอาวุโสรองผู้ช่วยทูตทหารของเวียดนามประจําประเทศไทยครับได้มีการเข้าพบหารือกันที่ห้องสีสิทธิสงครามในกอง บรชาการกองทัพบกไทยเราเพื่อจะหาความร่วมมือทางด้านการทหารและก็กระชับความสัมพันธ์ของสองกองทัพให้แน่นแฟนดยิ่งขึ้นจากนั้นเนี่ยมีการเปิดเผยออกมากเหมือนกันนะครับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนด้วยการเชิงพบปะ คือความสัมพันธ์ที่ดีของสองประเทศนะครับและทางรองผู้ช่วยทูตทหารเวียดนามเองก็ได้มาพบกับผู้ประชาการทหารบกข,ของไทยเราเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนด้านการทหารด้วยนะครับเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้มีความเน้นเฟ้นของทั้งสองกองทัพในกลุ่มใหญ่ประเทศอาเซียนเพื่อเกิดความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นก็อย่างที่บอกครับทางรประเทศที่สองเนี่ยก็ได้มอบเหรียญพระหุรามานเนื้อทองแดงเก็บเป็นที่ระลึกด้วยซึ่งก็เป็นเหรียญจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับเจ้าวาดวัดหมื่นหินจังหวัดกาลสินที่ทาพิธีพุทธาภิษ ก็ต้องบอกเลยว่าคนลุกครับคนลุกจริงๆเวียดนามคือเหมือนเขาก็ไม่พอใจกับเขมนอยู่แล้วนะครับแล้วงานที่เหมือนเขาเองก็ไม่พอใจกับเขมนอยู่แล้วนะครับยังมีเรื่องตลอดตามแนวชายแดนเช่นเดียวกันกับไทยเราแต่ว่าเขมนเนี่ยเหมือนจะไม่กล้าเท่าไหร่เพราะฮุนเซนเองก็เคยไปอยู่กับกองทัพเวียดนามมาก่อนนะครับแล้วก็มายึดเอากัมพูชาเนี่ยเป็นใหญ่คนเดียวแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ยังมีระหองระแหงกันมาโดยตลอดนะครับซึ่งงานนี้เวียดนามเนี่ยโอ้โหออกหน้าออกตามากนะครับในอาเซียนถ้าเกิดเราได้เวียดนาม เป็นพัทนามิรเราได้อินโดเป็นพัทนามิรเนี่ยผมเชื่อว่า เพราะถ้าเกิดมันเป็นสงครามใหญ่กันมาจริงๆเนี่ยคำเมนน่าจะแพ้แบบราบคาบนี่ขนาดเจอแกไทยเราก็ยังราบเป็นหน้ากองขนาดนี้แล้วการที่จะไปใช้ทูตทหารช่วยการที่จะไปให้เวทีโลกช่วยเนี่ยเหมือนมันไม่เข้าทางคำเหมนเลยแม้แต่นิดเดียวครับกลายเป็นว่าล่าสุดเราเนี่ยเชิญชาติไหนมาชาตินั้นก็ตอบรับในทันทีซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงการต่างประเทศของเราครับได้มีการเชิญทูตและก็องค์กรนานาชาติ ดูทั้งหมด74ประเทศและเข้าร่วมกัรประชุมเนี่ยมากกว่าร้อยคนเพื่อที่จะเป็นการแจกแจงสารการ์ตามแนวชายแดนไทยเขมรนะครับพร้อมกับเราเนี่ยบอกว่าไทยไม่ได้เริ่มก่อดในความขัดแย้งนี้และก็ไม่ต้องการยกระดับความตึงเครียดรวมไปถึงเรียกร้องให้กัมพูชานั้นหยุดโจมตีด้วยข้อมูลที่บิดเบือนครับเราเจราจาอย่างจริงใจและฝั่งของเขมรเองเนี่ยก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ร่วมสังเกตการด้วย อ่ะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งความสําเร็จของทางการทูตไทยเราเลยนะครับพอมีการเชิญพอมีการบอกว่าเรามีหลักฐานชัดเจนนะหลายประเทศครับเอกอัครราชทูตรวมถึงหน่วยงานใหญ่ๆเนี่ยหรือว่าองค์กรระหว่างประเทศก็เข้ามาร่วมสังเกตการซึ่งไม่เพียงแค่ทูตเท่านั้นครับแต่ว่ามีสื่อมวลชนสนใจเป็นจํานวนมากนะโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยเขาอยากรู้ความจริงนะครับโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยเขาก็อยากรู้ความจริงครับจากการที่คอมเมนต์นั้นไปเออเอออยู่ฝ่ายเดียวไปประท้วงอยู่ฝ่ายเดียวไปตีข่าวอยู่ฝ่าย เดียวเขาอยากมาฟังความจริงจากฝั่งไทยเราบ้างว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งคณะทูตทั้งหมดครับประกอบไปด้วยเอกอัคราชทูต28คน27ประเทศกับอีกหนึ่งองค์กรนะครับอุปทูตรักษาการชั่วคราวเนี่ย18คน18ประเทศครับรวมไปถึงผู้แทนจากสถานเอกอัคราชทูตนน53คน49ประเทศ1องค์กรผู้แทนจากสถานกงศูนใหญ่1คน1ประเทศและองค์การ ระหว่างประเทศ21คน16องค์การและองค์การระหว่างประเทศ21คนครับ16องค์การรวมทั้งสิ้นเนี่ยตัวแทนก็127คนจากทั้งหมด74ประเทศ1องค์กรและก็16องค์กรระหว่างประเทศนี่คือเป็นต่างชาติหมดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเกือบทั่วโลกนะที่อยากจะเข้ามารับชมการแถลงของไทยเราว่าสุดท้ายแล้วความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยใครเป็นคนเริ่มก่อนแล้วใครเป็นคนละเมิดอนุสัญญากันแน่โดยฝ่ายกัมพูชาเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับส่งเจ้าหน้าที่ระดับเลขานุการโทรเนี่ยมาร สังเกตการด้วยแล้วในการบรรยายวันนี้นะครับเราก็มีจุดประสงค์เพื่อที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนและหน้าที่ของไทยเราในการจัดการกับสถานการณ์ดังกล่าวโดยแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยเป็นการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงที่มาเลเซียและหน้าที่ของไทยเนี่ยในการประท้วงการใช้ความรุนแรงและก็การเมิดกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งเกิดขึ้นจากฝั่งกัมพูชาครับรวมถึงการโจมตีเป้าหมายแบบไม่เลีอยและเกิดขึ้นกับพลเรือนด้วยรวมไปถึงการใช้ทุนระเบิดสังหารบุคคลซึ่งขัดต่อหลักการ โดยก็ยังเล่าไปถึงการประชุมที่มาเลเซียที่ผ่านมาด้วยนะครับก็บอกว่าเ,าเราปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงทุกอย่างอย่างเคร่งครัดและก็คาดหวังว่ากัมพูชานั้นจะจริงใจและมีความสุจริตจใจเพื่อให้การหาเรือของทั้งสองประเทศนั้นดําเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจากการหารือครับกับมพูชาก็ยืนยันว่าจะร่วมแก้ไขปัญหาระหว่างกันกลับมาอยู่ภายใต้กรอบกลไกทวิภาคีซึ่งเป็นสิ่งที่เราพยายามเรียกร้องพร้อมกับบอกว่าการประชุม GBC ที่เราจะประชุมกับเขมรนั้นมัน จะเป็น,นกลไกสําคัญมากๆในการเจรจาเพื่อลดความตึงเครียดระหว่างกันนะครับโดยเป็นการวางกลไกกรรมชุมระดับนโยบายและจะเป็นการคุยกันของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศเพื่อที่จะมีการลงรายละเอียดต่างๆและก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างกันมากยิ่งขึ้นซึ่งเราเองเนี่ยก็ยังขอใช้โอกาสนี้จาก74ประเทศที่ที่เขาร่วมสังเกตการน,นะครับเราก็บอกว่ากลไกเดวิภาคีระหว่างเรากับเขมรนั้นเป็น,นกลไกที่ดีและก็มีร่วมกันได้ นะครับไทยเราไม่ยอมรับอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะแต่ว่าจะใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่แล้วหาทางออกร่วมกันกับเขมรและเราเองก็ยังยืนยันในสันติภาพนะครับกดบัตรอาเซียนและก็กดตรสาประชาชาติรวมไปถึงเรียกร้องให้กับเขมรเนี่ยยึดหลักการในการเจรจากแก้ปัญหาอย่างสันติและจริงใจระหว่างกันและอีกซึ่งสรุปปิดท้ายเนี่ยเหมือนเป็นการตอกหน้าเขมรเลยนะครับเราบอกว่าขอให้เขมรนั้นยับยั้งการโจมตีด้วยข้อมูลที่บิดเบือนรวมไปถึงหยุดดําเนินการทําสงครามข้อมูลข่าวสารซึ่งมีความ สำคัญยิ่งมากๆซึ่งก็เป็นความสําคัญมากๆหลังจากที่มีการเจราจาหยุดยิงเพราะคำเมนนั้น ไม่มีหยุดนะครับไม่มีถอยสงครามข่าวสารเนี่ยเขาเขียนข่าวมั่วไปหมดแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งความจริงของเราครับที่ทางกระทรวงการต่างประเทศนั้นบอกว่าได้รับการยอมรับและสะท้อนโดย,และ,ะโดยและสะท้อนโดยประชาคมระหว่างประเทศเพราะเรามีการใช้หลักฐานจริงเป็นการพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ปั้นเรื่องแต่งเรื่องขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คณะทูตได้เห็นในวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยคือได้เห็นทั้งหลักฐานเชิงประจักษ์หลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์อย่างเช่นชนิดระเบิดของของมนครับอาวุธที่ ขมรนใช้ซึ่งก็พูดได้เลยว่าเป็นอาวุธอะไรกันแน่แต่ว่าพอเขาไปเห็นเนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราพูดมันตรงกับความเป็นจริงครับมันพิสูจน์ได้โดยหรือว่าเป็นเรื่องสําคัญและตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เห็นหลักฐานของขมรนเลยกับสิ่งที่ขมนพูดแต่ละอย่างทั้งขีปนาวุธของเราระเบิดของเราที่ไปตกในกระท่อมของ ชาวบ้านขมเิเองเหมือนเป็นการขุดไว้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่าเฮ้ยยิงมาตอนไหนโดในใครบ้างเนี่ยไม่มีในขณะที่ฝั่งของไทยเราครับคณะทูตเองก็ได้เห็นหลักฐานชัดเจนแล้วยิ่งเราพูดถูกต้องตรงเป๊ะตรงทุกประเด็นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่นสนใจกับคณะทูตไม่งั้นเขาไม่เข้ามาร่วมงานถแถลงเนี่ย74ชาติแน่นอนแล้วมาทั้งหมดเนี่ย127คนก็เรียกว่าตอนนี้ในเวทีโลกเนี่ย เรารับไปเต็มๆเลยนะครับคำเมนเอาอะไรมาสู้จะหยิบยกข่าวสารจะหยิบยกม็อบที่ดาขึ้นมา มันก็ไม่ได้เหมือนกันโดยเฉพาะอีกเรื่องราวหนึ่งที่เป็นเรื่องราวล่าสุดเลยครับที่พลเอกนัทพงศ์นาคพาณิชนั้นซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับก็ได้ออกมาเปิดเผยพร้อมกับประจานข่เหม็ในเรื่องของไม่ยอมเก็บร่างของทหารที่เสียชีวิตเลยทุกจุดตลอดแนวชายแดนทั้งภูมะเขือเอยูภูผีเอยปราสาทต,ตาควายปราสาทต,ตาเมืองทมคือมีทุกจุดจริงๆครับแต่ขเหม็นไม่ยอมเก็บและสิ่งที่สําคัญที่สุดเนี่ยเอา,เาก็ตอบไปแล้วกับฉเฉลยทั้ง18คนนะครับหลังจากที่ข่เหม เขาไปฟ้องอเมริกาบ้างฟ้องมาเลเซียบ้างฟ้ององค์กรต่างๆบ้างเนี่ยแต่ว่าล่าสุดเราก็ได้มีการชี้แจงออกไปกับเวทีนานาชาติแล้วนะครับประกอบไปด้วยไทยกับบูชามาเลเซียซึ่งก็ได้มีการบอกกับบูชาแล้วว่าเรื่องเชิญศึก18คนนั้นเนี่ยไทยของเราครับเปิดให้คณะกรรมการ กาชาติระหว่างประเทศหรือว่า ICRC และก็องค์กร,ระหรว่างประเทศเข้าไปดูแล้วซึ่งเขาก็มีความพอใจว่าปฏิบัติตามอนุสัญญาเรียบร้อยและยังยืนยันว่าเราทําทุกอย่างถูกต้องโปรง่งใสตรวจสอบได้ส่วนจะส่งกลับเมื่อไหร่นั้นทางกองทัพเนี่ยเขาบอกว่าสิ้นสุดการประทะหรือว่ามันเงียบทุกอย่าง คุยกันลงตัวทุกอย่างเนี่ยเราถึงจะส่งกลับถ้าเกิดว่าขมิยังเตือนกาลังแบบนี้ยังเสริมกําลังแบบนี้ยังไงเราก็ไม่ส่งกลับส่งกลับไม่ได้นะครับเพราะหุ้นเซนมันเหลียมโดยหุ้นเซนเนี่ยบอกว่าส่งเฉลยของฉันเนี่ยส่งเฉลยของฉันเนี่ยกลับมาให้เร็วที่สุดแต่เราก็ตอบไปแล้วว่าดูแลอย่างดีครับต้องสอบสวนเสียก่อนที่จริงแล้วเนี่ยคือมันมีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับว่าหากขมิมีความไว้ใจเกิน100%เรซเราก็อาจจะส่งกลับได้เร็วกว่านี้แต่เนื่องจากที่ผ่านมาครับบิดเบือนทุกวันโดยเฉพาะเฉลยศ พอส่งไปปับ๊บวันต่อมาฟ้องอยูเอ็นดันทีว่าโดนทรมานว่าโดนซ้อมไม่เป็นไปตามหลักมนุษยธรรมแบบนี้เราก็ไม่ส่งนะสิครับเราก็ต้องให้แนวปะทะเนี่ยมันสิ้นสุดไปก่อนให้ยกเลิกการปะทะไปเสียก่อนเพราะเราจําเป็นจะต้องสอบสวนและบันทึกข้อมูลหลักฐานทุกอย่างไม่ต้องมานั่งคิดว่าถ้าเกิดส่งกลับไปแล้วเนี่ยเขมรจะมาบิดเบือนอะไรอีกดังนั้นตอนที่อยู่กับเราเนี่ยเราต้องบันทึกทุกอย่างเลยครับจะได้ตอบได้ภายหลังว่าเราไม่ได้ทําให้เฉลย1ิคนได้รับผลกระทบทั้งร่างกายและก็จิตใจและอีกเรื่องนนึงที่เเปปป็กาารระจิด ก็เป็นเรื่องที่พลเอกนันทพลน,นั้นได้พูดในที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมไตรภา,าคีก็คือจากการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเนี่ยจากการประทะกันที่ผ่านมานะครับมิารกัมพูชาบริเวณหน้าแนวเสียชีวิตจํานวนมากนะครับซึ่งส่วนที่เสียชีวิตในฝั่งเราเนี่ยเราก็ส่งคืนใ้อย่างสมเกียรติแต่ก็เสียใจแทนกับทหารของคามรที่เสียชีวิตตรงพื้นที่แนวปะทะด้วยที่รัฐบาลกัมพูชานั้นปฏิเสธว่าไม่ใช่และก็ยังมีอีกหลายชีวิตเลยครับที่ได้เป็นร่างในแนวหน้าตลอดการประทะซึ่งก็ยัง ไม่ได้ถูกเก็บกลับไปจึงอยากให้ทางขมิมนเนี่ยมาเก็บกลับไปด้วยเพื่อถูกต้องตามสุข,ขาลาักษณะเพราะหากอยู่ไปนานๆแล้วเนี่ยก็จะเกิดโรคระบาดได้รวมไปถึงประชาชนของเขาที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็อาจจะได้รับเชื้อโรคและที่สําคัญเลยก็เป็นเรื่องที่สมเกียรตินะครับถ้าเกิดเก็บศพไปบ้างเนี่ยมันก็จะเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นอาหารด้วยขนาดเราที่แม้ว่าจะเป็นคู่กรณีกันก็ตามเนี่ยเราก็ยังห่อให้อย่างดีและส่งคืนไปให้กับขมินด้วยอันนี้หละครับมันยิ่งทําให้เราได้ใจเวทีสาธารชาชาติได้ใจ หลายต่อหลายชาติเพราะเรามีความเป็นห่วงเป็นใย,ยเราดูแลอย่างดีรวมถึงหลักฐานชัดเจนคือเอาแหละถึงแม้ว่าฝั่งของกระเมนนั้นเขาจะเล่นข่าวแบบเล่นไปก่อนแล้วจริงไม่จริงอีกเรื่องหนึง่งคือขอให้เล่นไปก่อนให้ทั่วโลกเขารับรู้ไปก่อนแต่สุดท้ายเนี่ยความจริงมันก็ต้องปรากฏอยู่สักวันหนึ่งยิ่งเราตอบโต้ไปทุกอย่างแบบนี้เนี่ยมันดีมากนะครับก่อนหน้านี้เราไม่ได้ตอบโต้กเมนนะทางเรื่องบอกว่า เฮ้ยเราจะมีการโจมตีในเมื่อคืนนี้ทางกองทัพของเราก็ตอบโต้ทางรัฐบาลของเราก็ตอบโต้ต้องตอบโต้กันทุกโพสต์นะครับถ้าเกิดไม่ตอบโต้ปั๊บเนี่ยเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะคำเรนเป็นฝ่ายเหมือนลุกคืบเราก่อนเราก็ต้องตอบโต้ทุกอย่างเหมือนกันก็เริ่มเห็นทางฝั่งใดเราเนี่ยลุกคืบขำเรนบ้างในสงครามข่าวสารนะครับแต่ว่ามันยังมีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับทางฝ่ังโคศกกระทรวงกลาโหมของคำเรนนะครับที่พนโทหญิงมาลีโสเจียตาคนไทยเราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดี ก็เดี่ยวมาแถลงการว่ากองทัพไทยของเราได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยส่งทหารและอาวุธยุโทโธปกรณ์ทั้งหมดเข้าสู่พื้นที่อานม้าและวางลวดหนามเพิ่มเนี่ยเราวางลวดหนามก็ไม่ได้นะครับแต่คำเมนวางกับระเบิดวางทุนระเบิดเต็มปราสาสไปเลยครับแต่ก็ยังไม่ยอมรับทั้งที่มีหลักฐานชัดเจนซึ่งทางโฆษกกระทรวงกลาโหมของฝั่งคำเมนนะครับก็ได้ออกมาแถลงการแบบเร่งด่วนนะครับบอกว่า ก็กำลังติดอาวุธไทยเราเนี่ยพร้อมด้วยเครื่องจักรกลหนักอย่างเช่นรถขุดได้ลุกล้ำเข้ามาในบนที่อานมาซึ่งเป็นดินแดนอธิป,ปไตยของกัมพูชาและก็ยังได้ทำภารกิจการวางลวดหนามและรางอเมินก็บอกว่า เราได้ทําการวางลวดหนามครับแม้ว่าจะมีการพวงอย่างหนักจากฝั่งเขาก็ตามซึ่งเขมรก็ยังบอกอีกนะครับว่าการทําดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างจงแจ้งและเป็นภัยคุกคามอย่างรยแรงต่อสันติภาพและความมั่นคงตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศโอ้โหก็พูดมาได้นะครับว่าการล้อมลวดหนามในพื้นที่ของเรามันเป็นการคุกคามและการที่เราจัดระเบียบแนวชายแดนด้วยการใช้รถขุดรถไถ รับแนวชายแดนใหม่เนี่ยมันก็ต้องทาอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดไม่ทำขาเมนก็อาจจะลุกล้ามาง่ายกว่าเดิมเราก็ต้องทําให้มันยากกว่าเดิมแต่ตอนนี้ขออย่างเดียวครับขเมนจะรับผิดชอบยังไงเมื่อมีการประเมินความเสียหายออกมาแล้วกับโรงพยาบาลพดมนงรักจากการโจมตีของกัมพูชานเนี่ยทั้งหมด 45ล้านบาทโอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับเือเสียหายไปหมดแหละทั้งโครงสร้างอาคารซึ่งก็มีการตรวจสอบออกมาแล้วนะครับพบว่าความเสียหายเนี่ยมันจํานวนมากจริงๆเมื่อเทียบกับประมาณการครั้งแรกทางภาพถ่ายซึ่งมันส่งผลกระทบต่อโครงสร้างและก็ฐานรากของอาคารเลยและจําเป็นโดยจําเป็นจะต้องสร้างใหม่ถึง4อาคาร สอาคารที่เราจะต้องสร้างใหม่นะครับโดยที่แรกเนี่ยเราก็ประมาณการไว้ที่3ล้าน3ามแสนบาทแต่ไปไประมามาพอเข้าสำรวจปับ๊บดูโครงสร้างแล้วกลายเป็นว่าความเสียหายในพื้นที่เนี่ยมัน45ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับโอ้โห4ีอาคารเนี่ย อาคารแรกก็เป็นอาคารภูมิพัฒน์นะครับ7ดล้านอาคาร2ก็7ล้านอาคาร3เนี่ยสิล้านอาคาร4 15ล้านหลังคาห้องน้ําอีก3ล้านครับป้อมยามอีก1นึ0 0 0สบาทหลังคาห้องน้ําอีก0ามแสนครับป้อมยามอีก1นึ0 0 0สบาทและก็ป้ายทางออกหน้าโรงพยาบาลอีก2 0 0 0 0นบาทเนี่ยสิ่งที่ขมรทําแล้วจะมีการรับผิดชอบยังไงโดยเราไม่ได้มีการยิงพลเรือนเลยแต่ว่าขมรมายิงใส่โรงพยาบาลซึ่งเหตุผลน,นี้แหละครับที่ผมคิดว่าทางทูตทหารและก็ทั่วโลกเขาตอบรับว่าต้องการไทยต้องการ มาเยี่ยมชมกับสถานที่จริงๆเพราะมันเป็นโรงพยาบาลซึ่งมันเป็นเสียงที่ดูชาตินี่ยให้ความเคารพและเขาก็บอกว่าเป็นโซนปลอดภัยที่สุดถ้าเกิดมีสงครามขึ้นมา แต่เขเมนไม่ได้ยอมรับเลยหลังจากนี้เนี่ยคงต้องตามดูติดตามกันต่อเกี่ยวกับสงครามเวทีโลกและก็สงครามสื่อเขเมนก็เริ่มเงียบแล้วครับเพราะเล่นสืออะไรไปต่างชาติเขาไม่สนใจแต่ไทยเราเริ่มที่จะรุกคืบเข้ามาทีละนิดทีละนิดงานนี้รอเฮลลั่นกันได้เลยผมคิดว่าอาจจะถูกพระนามจากสหประชาชาติก็ได้โดยเฉพาะการยิงใส่โรงพยาบาลและก็พลเรือนของไทยเรา ก็รอติดตามอัปเดตกันต่อเนื่องได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย